ฝากติดตามจอยที่ Facebook Instagram และ YouTube ฝากกด Subscribe กด Like และกดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็มากินข้าวนะคะในห้องอาหารนะคะ หัวเรียบมากวันนี้คือแบบเปะปังอลังเวอร์ทุกคน ทรงผมนี้ create by
กินข้าวเสร็จแล้วลืมล้างมือ
ช่างเปีย และช่างนิวนะคะ คืออาหารเช้าวันนี้นี่ก็มี ข้าวต้ม เรามาดูนะคะว่าเพื่อนๆกินอะไรกัน นิวกินอะไร
กินไข่ไข่กระทะแล้วก็ผักน้ำพริกอ่องน้ำข้าวโพดอันนี้เป็นซุปน้ำข้าวต้ม
คนนี้เยอะสุด ไข่และก็ไข่ <laughs> นี่ไข่กี่ฟองนะเนี่ย ที่จอยกินทั้งหมดนะคะ ก็ยังกินไม่หมดก็ยังเหลืออันนี้ที่ยังไม่หมด เดี๋ยวเราไปดูกันอีกว่ายังมีของกินอะไรอีกบ้างที่เรา อยากกินเพิ่ม อันนี้ก็ดู healthy ดีนะ แต่ว่าเคี้ยวไม่ค่อยได้ อันนี้ก็เป็นข้าวผัด เมื่อกี้ที่กินไปอ่ะ เป็นข้าวต้มเว้ย มันกินง่ายข้าวต้มอ่ะ มันกลืนกรึบหนึ่งก็ กินได้เลย ไหนดูสิ อาหารไทยๆ แกง เขียวหวานหรือเปล่า เขาเรียกว่าแกงอะไรอ่ะ อ๋อ ผัดผัก อ๋อ ผัดกะเพรา พอพวกเนี้ยคือเลิกเลย เพราะว่ากินไม่ได้ นี่ก็จะมาดู อุ๊ยเราอยากกินกล้วยต้ม กล้วยต้มซะหน่อย นะคะทุกคน กล้วยต้มมันก็น่าจะนิ่มสำหรับเราอยู่นะ โอเค จริงๆก็มีทูน่าสลัด อุ๊ยลองกล้วยปิ้งซะหน่อยแล้วกันนะ สักนิดสักหน่อย นิดเดียวพอ ขนมกล้วยอร่อยอ่ะ เดี๋ยวจะเอาขนมกล้วยไปกินอีก ขอสองแล้วกัน <laughs> ที่กินอยู่นี่คือยังไม่พออีก ขอบคุณค่ะ
เหลือแค่ ยังไม่ได้ลง
ที่เขาพูดไปอ่ะของเรานะ
อีก40 นาทีแล้ว
เหรอเรากินกันยาวนาน แล้วก็ของเรา ไปแล้ว คือหยิบกันได้ เพราะว่าแบบ ไปกินดีกว่า ทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะ เราก็จะมาถ่ายรูปเล่นกันในโรงแรม คือแบบ ชุดจัดเต็มมาก เพราะว่าเราแบบ ซื้อใหม่ทั้งชุดเลยตั้งแต่หัว จรดผ้าถุงนะคะ ก็คือแบบว่าได้แบบความเป็นเมืองเมืองเข้ากับ จังหวัดเข้ากับโรงแรมมาก เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนเรานะ อันนี้ตากล้อง คือตุลมาศักดิ์ของเรา ที่ตื่นเช้ามาถ่ายรูปให้เรา ดูนางแบบดูนางแบบ สวยล่าสวยล่า <laughs> แต่ต้องรอดูคอลเลกชันภาพเมืองเหนือนะ ว่าจะออกมาสวยขนาดไหนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะบอกว่าปิ่นนี้เราก็ซื้อมาใหม่นะ ปิ่นนี้เขาลดราคาให้ด้วย แล้วก็ซื้อต่างหูที่เนี่ยค่อนข้างขึ้นชื่อแบบพวกเครื่องเงินนะคะทุกคน เพราะว่าแบบไปที่ไหนเนี่ยก็เหมือนมีร้านเครื่องเงินอ่ะค่อนข้างเยอะแล้วก็ ผ้าเนี่ยก็จะแบบ เสื้อที่ซื้อเนี่ยเป็นเสื้อเขาเรียกว่าอะไรนะ ผ้าเยื่อไผ่ แล้วก็เขาก็จะเป็นร้านที่แบบตัดเอง ค่อนข้างจะมีแบบ คุณภาพนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าราคาเนี่ยย่อมเยามากบอกเลย
เอาเลนส์นี้มามันจะถ่ายหน้าโรงแรมตรงนี้
ที่เนี่ยมันจะ มีความเมืองเมืองใช่ป่ะด้วยความแบบว่า
จอยมายืนเป็นพนักงานสิ
ไม่ <laughs> พูดถึงอะซื้อชุดนี้ใส่ใช่ป่ะเหมือนพนักงานโรงแรมเลยทุกคนนี่ถ้าไปยืนอยู่ตรง reception นะเขานึกว่าแบบเป็นพนักงานโรงแรมนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูโรงแรมเห็นปะเห็นโรงแรมข้างหลังปะ ขณะที่เพื่อนๆถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวจอยจะพาทุกคนนะคะ ไปชมทัศนียภาพรอบๆโรงแรมนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ โอเค ชุดเราก็แบบ จะเต็มมากบอกเลย จะบอกว่าทั้งชุดนี้หมดไปไม่ถึงพันนะ ประมาณ500กว่าบาท ถือว่าคุ้มค่านะคะ แต่ว่าต่างหูเขาอะมันมีความเป็นแบบ บอกไม่ถูกอะมันเป็นเงินเหรอ แต่ว่ามันมีความแบบแข็งแรง แล้วมันมี detail ของงาน handmade ที่แบบ ดูแบบละเอียดอะส่วน ปิ่นปักผมตรงเนี้ยมันแบบ มีความละเอียดแล้วก็มีความแข็งแรงอะแล้วก็ราคาก็คือไม่แพงเลย หลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จกันแล้ว ในโรงแรมจอยก็จะพาทุกคนนะคะ ไปที่พระธาตุแช่แห้งนะคะ เราจะเดินจากโรงแรมเวียงแก้วนะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่ เราพักนะ ไปที่พระธาตุแช่แห้ง คือด้วยความที่แบบ ใส่ชุดเมืองอะ่ะ แล้ว มันเป็นผ้าถุงเนาะ ก็เลยไม่อยากปั่นจักรยานนะคะ เราก็เลยเดินแทนนะ ประมาณ 500-600 เมตรเนี่ยแหละ ไม่ไกลมาก เดี๋ยว เราดูว่ามันจะ เหนื่อยไหมนะ แต่ก็สบายแหละ เพราะว่าเดินเป็นปกตินะคะ ไม่น่าจะเหนื่อย แต่ด้วยความที่ใส่ชุดเนี้ย มันก็รู้สึกแบบเดินลำบากนิดนึงอะ เพราะว่าเหมือนเดินก้าวได้ไม่กว้าง ไม่ค่อยถนัด
ต้องขาวๆนู่นไปใกล้ดูเลย
ใครจะออกกำลัง โอ้จะกลับยังไงวะโบกรถกลับ เดี๋ยวพี่ก็มีวิน
เดี๋ยวโทรมอทีมเขาก็ได้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
น่าจะมีวินไปก่อน
แต่ไม่มีเงินนะ
เอาไม่มีตังค์เหมือนกัน เฮ้ย เอากระเป๋าตังค์มา เอากระเป๋าตังค์มา
ขอบคุณค่ะ
มีมอเตอร์ไซค์ก็มีแต่นั่นคงมีไม่มีไม่รู้ไหน
อ๋อ ค่ะ
ไปแล้ว
ตอนนี้เราก็ถึง พระธาตุแช่แห้งกันแล้วนะคะ
เป็นพระธาตุประจำปีปีหนูปีแล้ว
หลังจากที่เราเดินมาจากโรงแรม แยกตรงนี้ค่อนข้างแบบ หลายเลนมากอะทุกคนให้ดู
มาแล้วมาแล้วถ่ายคลิปให้ ในที่สุดเราก็
ถึงแล้ว เฮ้ย
ยังดีอยู่ยังดีอยู่
ยังโอเคอยู่ใช่ไหม
ใช่แต่ร้อนหน่อย
ร้อน
เรามีความตั้งใจ
ทางขึ้นก็จะชันๆนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่า สบายมาก สำหรับพวกเรา วิ่งมา10 โลแล้ว แค่นี้ คงไม่เหนื่อย เฮ้ย เหมือนเปิดเพลงต้อนรับเรา <laughs> ตอนแรกมันไม่มีเพลงนะทุกคนแล้วอยู่ดีๆอ่ะ
เซนเซอร์เปล่าวะ
เพลงมันก็ดังขึ้นมาเว้ย ดูแบบมีความเมืองมากๆ เพลงแบบเดินมาลำได้อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยสวยมาก นี่คือที่ไม่ได้มานี่ เสียดายเลยนะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าไปเดินไหว้พระธาตุแช่แห้งกันนะคะ คือเราสองคนอะมาได้ตรงช่วงพอดีเนาะ ก็คือเป็นงานประจำปีเขาเรียกว่างานหกเปงนะ1
เป็นงานประจำปีงานอะไรนะหกเปง
ปีจะมี1 ครั้งนะคะ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็มีเจ้าใหญ่นายโตมาด้วยนะคะทุกคน เราก็มาได้ถูกวันจริงๆเลย เขาบอกว่าให้เดินเอาไหล่ขวานะคะ
ก็เดินเหมือน
ชน เดินเอาไหล่ขวานะ เข้าในพระธาตุใช่ปะ ตอนนี้เราต้อง วิ่งกันแล้วนะคะ
วิ่งลงเนินวิ่งลงเนิน
เพราะว่า หมดเวลาสนุกแล้วนะคะเราต้องรีบไปสนามบินด่วนเลย มีแนวโน้มอาจจะตกเครื่องได้นะคะต้องไปช้า โอเคสำหรับทริปน่านก็เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันอีกทีนะแต่ว่าสนุกมากอยากให้ทุกคนมาเที่ยวน่านเยอะๆนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะ หลังจากเมื่อกี้ไปวิ่งมาไม่ตกเครื่อง
แต่เหนื่อยมาก แปลงร่างแล้วรีบมาสนามบินด่วน
แบ่งได้
เพราะว่าเราจะบินประมาณบ่าย
ไม่ทัน
โมง คือแบบว่ารีบกันสุดสุดสุดมาก
เออ
สนุกไหมมาเที่ยวน่าน
สนุกมาก
อยากมาอีกไหม
เหนื่อยมาก ขอเป็นพื้นราบนะคะ
มีเนี่ย
ขอเป็นโซนในเมืองโซนทัวร์
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงสนามบินดอนเมืองแล้วนะคะทุกคน สำหรับทริปน่านนะคะก็สนุกสนานมากนะคะแล้วพบกันใหม่ในทริปต่อไปนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะไปแล้วบ๊ายบาย